สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว 2 นะคะ วันนี้พลอยใสอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับสายซิ่งแต่อยากได้รถราคาที่ไม่เกิน 400,000 ไม่เกินราคาประมาณ 300,000 นะคะ วันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับรถเข้าใหม่คันนี้เป็น Honda City 1.5 S ปี 2013 จดเมื่อปี 2014 คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 113,000 กิโลเมตรนะคะ รถเป็นรถปี 14 แต่บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์แค่แสนต้นๆนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ตกปีละไม่กี่หมื่นโลเองนะคะ สภาพภายนอกภายในแท้เดิมทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับชุดตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ที่เป็นของแท้เดิมเลยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 310,000 บาทนะคะ ราคา 310,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ เงินเดือน 12,000 บาท สามารถออกคนเดียวโดยไม่ต้องค้ำได้เลย นะคะ ยิ่งลูกค้าไม่มีประวัติติดแบ็คลิสต์ไม่มีติดคืนรถ ไม่มีติดเครดิตนะคะ สามารถออกคันนี้คนเดียวได้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นที่พลอยใสมีให้พี่ๆนะคะ ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ออกรถวันนี้ขับฟรี 90 วันนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เท่ากับขับยาวๆไปเลย 3 เดือนนะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะแจ้งรายละเอียดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะพาดูรอบๆตัวรถก่อนนะคะ คันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ แต่ว่าภายสภาพคือใหม่มากๆนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอย ลักยิ้ม ไม่มีรอยบุ๋มมาเลยนะคะ เส้นคิ้วด้านข้างตัวรถนะคะ ก็เฉียบเฉียบคมๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ภายนอกภายในแท้เดิมทั้งคันสำหรับคันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่น เหมาะสำหรับคนที่ ชอบรถเล็กๆนะคะ แบบไปไหนสะดวกสบายนะคะ ไปไหนแบบรวดเร็วนะคะ ไม่กินน้ำมันด้วยนะคะ เป็นเครื่อง 1,500นะคะ จะไม่ค่อยกินน้ำมันนะคะ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ตอบโจทย์พี่ๆน้องๆหลาย ๆ คนเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะขับฟรี 90 วันนะคะ มีมาให้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ของแถมนะคะ รถทุกคันพลอยใสแถมให้ทุกคนเลยนะคะ ที่มาออกรถกับพลอยใส เป็น warranty หลังการขายบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตลอดระยะเวลา 1 ปีเต็มนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก็สามารถโทรได้เลยนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดปัญหารถยางรั่วรถน้ำมันหมดนะคะ ก็โทรหา ได้เลยนะคะ อันนี้คือการันตีที่พลอยใสแถมให้ไปนะคะ หรือจะเป็นพรบภาษีถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะพลอยใสแถมให้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ถ้าลูกค้าออกไปแล้วนะคะ มีปัญหานะคะ พลอยใสนะคะ ทางบริษัทยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ถ้ารถมีปัญหานะคะ อันนี้ก็คือวารันตีให้เลยนะคะ ว่ารถเป็นรถสูตรแท้เดิมนะคะ รถ ส่วนมากก็จะเป็นรถปลดระวางนะคะ รถเจ้าของใช้งานเองมือเดียวนะคะ จะไม่รับรถหลายมือนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ ภายนอกแต่งสวยด้านในเดิมแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ รถไม่มีกลับสีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดไปพร้อมๆ กับพลอยใสเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น multi-reflector นะคะ เป็นไฟธรรมดาเลยนะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นไฟธรรมดา ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเป็นไฟหลอดไส้นะคะ ถัดมาของกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียม 3 เส้นสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางจะเป็นสัญลักษณ์ Honda นะคะ เป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักนะคะ ตัวใหญ่ ๆ เลยสำหรับคันนี้ ด้านล่างนะคะ สวยๆ เลยลูกค้าหน้าคมๆ เลยนะคะ ป้ายทะเบียนกไก่รอเรือ 4681 ระยอง เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงของเรื่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็รถทุกคันนะคะ ที่พลอยใสนำมาให้พี่ๆน้องๆ เป็นรถที่สามารถตรวจสอบ story ได้ทุกคันนะคะ รถมีที่มาที่ไปทุกคันเลยนะคะ ไม่ใช่รถผีไม่ใช่รถทั่วไปนะคะ แน่นอนไม่ใช่รถผี ไม่ใช่รถที่ไม่มีเอกสารแน่นอนนะคะ อันนี้รับประกันได้เลย ชุดกันชนด้านข้างแนบสนิทนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมา ต่อมาในส่วนของตัวล้อนะคะ ตัวล้อมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ ได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับยางคันนี้บอกเลยว่าดอกยางยังอยู่แน่นๆเลยนะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ก็เป็นเดิมๆแท้เดิมเลยนะคะ เหลือเก็บทำความสะอาดเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถพร้อมออกได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวของคันนี้จะอยู่ในส่วนของด้านแก้มของตัวรถนะคะ ต่อมานะคะ กระจกข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้มีคิ้วตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นคิ้วกันสาดสีดำของแท้เดิม City เลยนะคะ ตัวกระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะ เป็นของ Honda แท้เดิมเลย ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าโดนใจใครๆหลายๆ คนแน่นอนนะคะ ถ้าพลอยใสอัปเดตไปนะคะ รีบโทรเข้ามาหาเลยนะคะ ถ้าใครกำลังถามหาหรือต้องการที่จะเล่นรถรุ่นนี้อยู่นะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แต่งสวยแน่นอน มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวไฟหลักไฟถอยนะคะ ในรูปแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ของรุ่นนี้จะเป็นไฟหลอดไส้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นสัญลักษณ์ City นะคะ เส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ ตรงกลางโลโก้นะคะ แต่งปีกนางฟ้าสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังของคันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 2 จุดเลยนะคะมีมาให้ถึง 2 จุด ในส่วนของด้านล่างก็จะตกแต่งเป็นไฟทับทิมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ในส่วนของภายใน ด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่บอกไม่ช้ำเลย คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ะเปิดมาด้านในนะคะ เขาออกแบบมาเป็นสีเบจสีครีมเลยนะคะ เหลือทำความสะอาดอย่างที่พลอยใสได้บอกนะคะ ว่ารถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพเลยนะคะ ก็รีวิวสดๆร้อนๆตามจริงเลย มาดูในส่วนของตัวประตูกันเลยนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนที่เป็นเบาะผ้าสีครีมสีเบจนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทั้ง 4 บานอยู่ด้านนี้หมดเลย แล้วก็ระบบปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบออโต้นะคะ มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะด้ามจับประตูด้านในจะเป็นสีดำมาต่อกันที่ภายในเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถพร้อมออกพร้อมเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะคันนี้ สภาพกริบๆเลย ต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 2 จุดนะคะ หน้าจอแสดงผลตัวใหญ่ๆชัดเจนเลยนะคะ คอนโซลด้านในด้านบนสะอาดใหม่นะคะแอร์แบ็กอีก 1 จุดก็จะอยู่ในส่วนของตรงด้านข้างคนขับนั่นเองนะคะ ลงมาในส่วนของตัวระบบเครื่องเสียงและระบบแอร์นะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงรองรับวิทยุ FM AM นะคะ สามารถเสียบสาย USB ได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็ลงมานะคะ ก็จะมีที่สำหรับใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ในส่วนของใกล้ๆกับฐานเกียร์โซนเกียร์นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ในส่วนของฐานเกียร์โซนเกียร์ใหม่ ๆ เลยนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆหลาย ๆ คนเลยนะคะ ใครที่กำลังถามหาหรือกำลังอยากได้นะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ มาต่อที่ด้านหลังเลยนะคะ บอกเลยว่ากว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ ไม่แพ้กับรุ่นอื่นเลยนะคะ เบาะด้านหลังลูกค้าไม่ช้ำเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ช้ำเลยนะคะ ไม่มีขาดเลย ใครได้ไปคันนี้ในราคานี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ที่สำคัญผ่อนถูกด้วยนะคะ ผ่อนแค่ 5,000 บาท เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถที่ไม่เอาไม่เน้นฟังก์ชันนะคะ เน้นใช้งานนะคะ แต่งก็สวยนะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะ เปิดมาเดี๋ยวพลอยใสจะให้ดูในส่วนของตัวฝาท้ายด้านหลังก่อนเลยนะคะ เป็นฝาท้ายแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ ในส่วนของตัว ฝาท้ายนะคะ กระโปรงท้ายนะคะ ก็เป็นของเดิมของแท้โรงงานไม่เคยเปลี่ยนหรือเคลมมานะคะ ด้านในนะคะ กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ ได้ถึง 3-4 ใบเลยนะคะสำหรับด้านหลังของคันนี้กว้างมากๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีชุดแม่แรงและยางอะไหล่สำรองมาให้เพียบพร้อมเลยนะคะ อุปกรณ์ครบชุดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ว่ารถทุกคันนะคะพลอยใสการันตีให้เลยนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปสามารถตรวจสอบ story ได้ทุกคันนะคะ รถมีเอกสารให้พร้อมนะคะ ลูกค้าเตรียมแค่เอกสารเตรียมใจมาออกรถแค่นั้นนะคะ ก็สามารถรอรับรถกลับบ้านแบบสวยๆได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกรอบหนึ่งนะคะ 310,000 บาท 310,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจโทรมาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ รถมาไวไปไวนะคะสำหรับใครที่สนใจก็รีบโทรมาเลยนะคะ ก่อนที่จะไม่ทันนะคะ แล้วก็ โปรโมชั่นนะคะ ก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดนะคะ รีบโทรมาหาพลอยใสเยอะๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเนาะทุกคนก็อยากกลับบ้านเนาะ <laughs> เพราะว่าพลอยใสก็อยากกลับบ้านเช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ ยังไงใครที่สนใจก็อย่าลืมโทรมาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ